นี้เสนอตอนที่มีชื่อว่า Cultural Software ภาค 4 เอาละครับคุณผู้ฟังครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับคราวที่แล้วเราก็ได้พูดถึงเนี่ยนะฮะ cultural software แล้วก็ยาวเฟื้อยเลยทีเดียวเนี่ยนะครับซอฟต์แวร์ของหัวสมองกับหัวใจของกลุ่มคนวัฒนธรรมในแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยนะครับคือไม่เหมือนกันคืออะไรครับค่านิยม นะวิธีคิดความรู้สึกนะลำดับความสำคัญของการตัดสินใจในการใช้ชีวิตหรือวิถีชีวิต หรือแม้กระทั่งภาษานี่คือซอฟต์แวร์ของ culture นั่นนะครับ เอาละครับดังนั้นครับวันนี้เราเข้าสู่นะครับลำดับที่ 16 present thinking cultures กับ future thinking cultures นะครับ present thinking cultures ก็คือวัฒนธรรมที่เน้นการวางแผนสั้นๆ ระยะสั้น เอาปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ นะครับอ๋อปรัชญาชีวิตของผมคือใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุดครับ คำถามคือ แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่รู้ครับ แล้วอาทิตย์หน้า โอ้ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยครับ เอาแล้วเดือนหน้าโอ้โหอย่าถามว่าเดือนหน้านะครับพรุ่งนี้ผมยังไม่รู้เดือนหน้าผมจะรู้ได้ไงครับเอาแล้วปีหน้าโอ้โหปีหน้าพี่ฮะผมก็ไม่ใช่พระเจ้านะครับผมจะรู้ได้ไงผมก็มันก็ต้องใช้ชีวิตไปวันๆไปเรื่อยๆแหละครับเดี๋ยวมันก็เกิดผลลัพธ์ดีๆออกมาเองละฮะนั่นไงนั่นคือปัญหาของคนที่มาจากวัฒนธรรม present thinking ครับคือใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพราะคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับส่วนมากจะเป็น future thinking cultures คือ วางแผนอนาคตอย่างชัดเจน และรู้ว่าตัวเองนะฮะจะต้องไปถึงแผนการอนาคตที่สูงที่สุดอย่างไรนั่นเองครับ เพราะบางคนก็จะเป็น future dreamer นะไม่ใช่ thinker นะยังไงรู้ไหม ผมเนี่ยนะอยากจะเป็นเศรษฐี100 ล้าน ผมอยากจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง ผมถามครับดีสุดยอดเฮ้ยผมชื่นชมคุณเป็นคนที่มี goal นะคุณตั้งเป้าหมาย แล้วนะคุณท่าทางคุณจะมีความทะเยอทะยาน แต่คำถามต่อไปคือ สมมติผมบอก100 ล้านเนี่ยคือเป้าหมายอันดับสูงสุดคืออันดับที่ 10 หรือการเป็นนักร้องดังทั่วประเทศคืออันดับที่ 10 คำถามคือ 1 คืออะไรจ๊ะ 1 คืออะไรคะคุณคริส อ้าว1อะคืออะไรแปลว่าอะไร แปลว่าขั้นบันไดอะขั้นบันไดที่จะไปถึง 10เนี่ยคุณรู้หรือยังไม่ใช่ว่าชีวิตมันจะอยู่ดีๆมันจะฟุ้งเนี่ยนะครับ เห็นอยู่ลอยๆอยู่นะครับสูงๆแล้วว่า 10เนี่ยคือไอ้นู่น และวันนี้ก็อยู่ที่0เนี่ยแล้วมึงคิดว่ามึงจะโดดขึ้นไปได้เลยเหรอไม่ได้ครับคุณผู้ฟังมันต้องอะไรฮะมันจะต้องเซตแผนบันไดให้เต็มให้ชัดเจนเลยครับว่า ไป 1 0 ไป 1 คืออะไร ไป 2 คืออะไร ไป 3 คืออะไร 4 คืออะไร หรือโดดจาก 4 ไป 7 มันจะมีทางลัดแบบนั้นบ้างไหมนะฮะแล้วก็วางแผนไปถึง 10 ครับ เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่มีบันไดหรือไม่มีแผนการที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็ไปไม่ถึงครับ บางคนนะครับก็ฝันอย่างเดียวไงแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะอะไรไหมฮะเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเนี่ยนะครับ ยึดติดกับศูนย์อยู่ที่เดิม และก็ฝันแต่เห็นแต่10แต่ ยังไม่เห็นเส้นทางว่าตัวเองจะไปถึง 10 ได้ยังไงน่านะฮะดังนั้นอยากจะฝากด้วยนะครับว่าคุณต้องคิดอย่างชัดเจนนะครับว่าเฮ้ย 1 ไปถึง 10 แม่งคืออะไรวะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนั่นเองนะครับ so present thinking กับ future thinking ถ้าถามผมครับแน่นอนครับบางคน future thinking เยอะมัวแต่คิดถึงแต่อนาคตเลยลืมไงว่าแล้วปัจจุบันจะต้องทำอะไรก่อนวะนี่ไงฮะดังนั้นมันก็ต้องเอามารวมกันนะครับคืออยากจะมีอนาคตที่สดสุขและสำเร็จที่สุด ก็จะต้องอะไรครับต้องคิดและวางแผนเพื่ออนาคตที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้ โดยรู้ว่าปัจจุบันวันนี้คุณจะต้องทำอะไรให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่ดีกว่านั่นเองครับอันดับที่ 17 ครับ ลำดับที่ 17 นะครับ conforming cultures กับ creative cultures นั่นเองครับ conforming cultures คือวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการทำอะไรตามนะฮะตามที่สังคมหรือนะครับกลุ่มคนหรือนะครับพูดง่ายคือสิ่งแวดล้อมได้กำหนดไว้แล้ว ในขณะที่วัฒนธรรมอีกขั้วหนึ่งก็จะเป็น creative cultures คือวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์นั่นเองครับ สร้างสรรค์คืออย่าทำอะไรตามที่คนได้กำหนด หรือที่สังคมได้นะครับได้ตั้งไว้แล้ว หัดคิดนอกกรอบ หัดทำอะไรที่มันเหมือนกับไม่เหมือนชาวบ้าน สร้างอะไรใหม่ๆให้กับโลก นี่ไงครับ ถ้าถามผมแน่นอนครับ ชาวไทยก็อยู่ในวัฒนธรรม conforming แน่นอนครับ คือวัฒนธรรมแบบ in the box จ้าเคยได้ยินใช่ไหม think outside the box ใช่ไหมครับนะ think outside the box ของคนไทยก็คือคิดนอกกรอบไงใช่ไหมครับ แต่วัฒนธรรมไทยก็มีประโยคนี้เนาะคิดนอกกรอบ แต่ทำไมล่ะครับ แลดูเหมือนกับว่าสังคมไทยถึงจะมีประโยคคิดนอกกรอบ แต่ก็ยังชอบสร้างกรอบนะฮะและชอบสร้างเส้นทางที่เป็นเหมือนสายพานนะฮะที่ให้คนในหมู่มากชอบเดินนะฮะและพอใครคิดอะไรแปลกๆ คิดอะไรใหม่ๆ ก็จะไม่ค่อยยอมรับยกเว้นเสียแต่ว่ามันเป็นความคิดใหม่ๆที่เผอิญคนในหมู่มากดันชอบ แต่ถ้ามันเป็นความคิดใหม่ๆ ที่อยู่นอกกรอบเนี่ยนะฮะและเผอิญเนี่ยนะครับมันอยู่ไกลกรอบเกินไป หรือเนี่ยนะครับ คนในกรอบยังไม่เข้าใจสิ่งนั้น หรือยังไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วคนในกรอบก็จะไม่เอาไม่ยอมรับนะฮะแล้วก็จะอยู่ในกรอบเดิมๆนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ผมมีคำคมอันนึงที่อยากจะฝากไว้นะครับนั่นก็คืออะไรฮะ Think outside the box to expand the box โอ้อันนี้น่าจะดีสุดครับ เพราะบางคนนี่นะครับ creative เกิน creative ซะโอ้โหนะครับ ออกไปนั่งคิดเพ้อเจ้อฟุ้งอยู่คนเดียวนะครับ คนก็มองไอ้นี่มันบ้าเปล่า ซึ่งที่ถ้าถามจริงเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้ผมยังคิดว่าผมคือคนคนนั้นเลยนะฮะ ยังไงล่ะไหมครับ กับการสอนภาษาอังกฤษครับ 3 อย่าง ผมพยายามจะคิดนอกกรอบกับการสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทย 3 อย่างคือ 1. อยากเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องเรียน grammar คิดนอกกรอบไง แต่ท่าทางคนในกรอบไม่ตามมาครับผม <laughs> หรือบางคนเห็นผมอยู่นอกกรอบแล้วก็บอกมันก็ดีนะคะ แต่มันเป็นไปได้เหรอ ไม่เอาอ่ะ ฉันขออยู่ในกรอบของการเรียน grammar ก่อนแล้วกันนะ 2. พยายามจะสอนภาษาอังกฤษแบบไหนครับ แบบอย่าติวสอบครับ ไม่ต้องติวสอบ เราเรียนเพื่อรู้จริง เพื่อพูดให้ได้ เพื่อใช้ให้เก่ง ใช้ให้เป็น แล้วเดี๋ยวคะแนนสอบก็จะดีไปเอง <laughs> เหมือนเดิมครับ ก็คิดเหมือนเดิมว่าผมพยายามจะฉีกกรอบออกมา แต่กรอบไม่ตามมาครับคุณผู้ฟัง <laughs> เศร้าเศร้า อันดับที่ 3 พยายามจะสอนภาษาอังกฤษแบบครีเอทีฟคืออะไรรู้ไหม สอนภาษาอังกฤษผ่านสื่อบันเทิงที่พี่น้องชาวไทยนั้นชอบอย่างเช่น เดี่ยวไมโครโฟน อย่างเช่นซิทคอมตลกซิทคอมในโทรทัศน์นะ อย่างเช่นพวก gag comedy นะครับ หรือหนังสือสนุกสนุกตลกตลกหนังสือภาพ <laughs> ชาวไทยก็ท่าทางก็จะไม่เข้าใจกรอบนี้เหมือนกันนั่นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ตามออกมาชื่นชม แล้วก็รับรู้และเสพกันอย่างจริงจังในหมู่มากนะครับ จะมีแค่กลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้นครับที่ออกตามผมมา ผมก็เลยพยายามจะคิดนอกกรอบที่จะขยายกรอบ แต่สุดท้ายรู้สึกว่าขยายกรอบไม่สำเร็จครับผมนะฮะ เพราะชาวไทยยังไม่เข้าใจคำว่า edutainment you learn best when you're happy and you relaxed นั่นเองครับ คุณจะเรียนรู้ได้ดีสุดตอนที่คุณมีความสุขและคุณผ่อนคลาย และวิธีที่ดีที่สุดก็คือผ่านคำว่า edutainment นั่นเอง ที่เมืองนอกเขาเรียนรู้ภาษาอังกฤษและเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างผ่านสื่อ edutainment คือเอาการศึกษาไปใส่ในสื่อบันเทิงนะครับ เอาสื่อบันเทิงไปใส่ในการศึกษานั่นเองครับ สังคมไทยอาจจะยังติด conforming culture ไปหน่อยนั่นเองครับ ดังนั้นครับ conforming cultures วัฒนธรรมที่ชอบทำอะไรตามๆกัน หรือว่าถูกเซตมาตรฐานแล้วต้องอยู่ในกรอบต้องไปตามสายพานนี้ที่สังคมได้เซตไว้แล้วนะลูกทำตามๆกันไปกับ creative cultures ถ้าถามผม creative มากไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะคุณจะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายและไม่มีใครยอมรับ และคุณก็จะออกไปเหงาอยู่นอกกรอบเกินไป บางครั้ง creative มากไปก็ไม่ดีครับ เชื่อผม เราก็ต้องทำตามสังคม หรือตามความคาดหวังของคนในหมู่มาก พอสมควรครับ แต่ถ้าทำตามสังคมและทำตามความคาดหวังของคนในหมู่มากอย่างเดียว โดยที่ไม่หัดมีความคิดของตัวเอง และไม่ทำอะไรเพื่อตัวเอง และไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ โลกจะไม่เป็นโลกที่น่าอยู่อย่างแท้จริงครับ เพราะจะมีแต่เดิมๆ และไม่มีความแปลกใหม่ และคุณก็จะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงครับลำดับที่ 18 ครับ Simple cultures กับ complex cultures นั่นเองครับ นะฮะ simple กับ complex นั่นเองนะครับนะหลายคนถามทำไมคุณคริสออกเสียง complex นั่นเองครับ complex นะครับ a shopping complex นะครับ ถ้า complex จะเป็นนามจะเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนสถานที่ที่มีความซับซ้อนนะฮะ แต่ถ้า complex นะครับเป็น adjective ที่นะแปลว่ามีความซับซ้อนนั่นเองครับ หรือความเขาเรียกมีขั้นตอนเยอะนะครับ simple คือวัฒนธรรมที่เน้นอะไรฮะ เน้นความเรียบง่าย เน้นขั้นตอนน้อยๆนะครับ เน้นขั้นตอนน้อยๆและได้ผลลัพธ์ที่ยังดีอยู่ แต่ในบางวัฒนธรรมจะเป็น complex cultures คือ ขั้นตอนเยอะนะครับ ใส่รายละเอียดเยอะ เพราะคิดว่าถ้าขั้นตอนเยอะรายละเอียดเยอะก็จะได้ผลลัพธ์ที่เยอะกว่าและดีกว่า แต่อยากจะบอกครับว่าที่จริงแล้วในชีวิตของผมครับ ผมเห็นนะครับว่า บางครั้งเราใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ขั้นตอนไม่ต้องเยอะ พิธีรีตองไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลอะไรเยอะ เราก็ยังสามารถที่จะได้รับผลลัพธ์ที่เยอะและดีก็ได้เหมือนกันครับนะฮะ ดังนั้นครับเราก็ต้องหาความ ตรงกลางหรือความพอดีระหว่างความเรียบง่าย กับความซับซ้อนหรือความเขาเรียกครับรายละเอียดที่ซับซ้อนและเยอะนั่นเอง บางครั้งชาวไทยที่ simple ไปทำงานกับชาวตะวันตกที่มีความซับซ้อนเยอะ ก็จะมึนๆงงๆฮะในขณะที่ชาวฝรั่งหรือชาวตะวันตกบางครั้งมาจากวัฒนธรรมที่ชอบความซับซ้อน รายละเอียดต้องเยอะพิธีรีตรองต้องเยอะทุกอย่างต้องเป๊ะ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 พอมันทำงานกับคนที่ชอบความง่ายๆ ชอบความสบายนะครับพิธีการไม่ต้องเยอะก็จะรู้สึกอึดอัด แล้วก็มองคนพวกนี้ว่าไม่ดีเท่าเขาหรือไม่เก่งเท่าเขาที่จริงมากหรอครับ มันไม่ใช่ว่าความเก่งหรือความดีหรอกครับ มันก็คือแค่ความแตกต่างของบางคนชอบความนะชอบความสบาย ชอบความเรียบง่าย แต่ก็ยังได้ผลลัพธ์ที่ดีนะ ไม่ได้บอกว่าถ้าสบายเรียบง่ายก็ต้องได้รับผลลัพธ์ที่ห่วย อย่างที่ผมบอกครับ อาหารไทยอิ่มอร่อย โดยที่ไม่ต้องพิธีรีตรองเยอะ ไม่ต้องใช้วัตถุดิบที่แพงมาก นะครับ แต่คุณก็ยังสามารถจะอิ่มอร่อย นะครับ ด้วยอะไรครับ พิธีรีตรอง ขั้นตอนและแน่นอนครับ วัตถุดิบที่แพงได้หมดครับ ชีวิตเลือกเอาเลือกเอานะครับ ลำดับที่ 19 วัฒนธรรมที่ 19 จะเป็นวัฒนธรรมที่เน้นพวกอะไรครับ เน้นผมจะเรียกว่า country traditional cultures ในขณะที่วัฒนธรรมอีกแบบจะเป็นพวก city modern cultures นั่นเองครับ country ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าประเทศนะครับ แต่ country ตัวนี้ก็จะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าต่างจังหวัด ชนบทหน่อยนะครับ ธรรมชาติ traditional คืออะไรครับ เน้นนะครับ ประเพณีพิธีกรรมนั่นนะครับ วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมนะฮะ วัฒนธรรมดั้งเดิม ประเพณีต่างๆ ในขณะที่วัฒนธรรมเนี่ยนะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นพวกวัฒนธรรมเมือง ความทันสมัยนะครับ ชอบอะไรที่มันเป็นมนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งก็อยากจะรณรงค์ให้คนไทยยังรักษายังเก็บสิ่งตรงนี้ไว้นะฮะ อย่านำความนะครับความเป็นอุตสาหกรรมหรือว่าโรงงานธุรกิจนะครับนะพาณิชย์นะฮะ วัฒนธรรมเมืองต้องทันสมัยต้องเป็นพวก man made สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอย่างเดียวครับดังนั้นเราก็ต้องหาจุดตรงกลางคืออยู่เมืองก็ได้หรือจะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะคือสามารถอยู่ได้ทั้งสองที่นะครับชื่นชอบทั้งสิ่งที่เป็นทันสมัยและสิ่งที่เป็นประเพณีนะใส่เสื้อผ้าดั้งเดิม นะอยู่ในบ้านดั้งเดิมหรือจะใส่เสื้อผ้าทันสมัยหรืออยู่ในตึกทันสมัยต้องสามารถปรับตัวได้และนี่คือการเป็นคน cross culture อย่างแท้จริงนั่นเองครับ สุดท้ายครับลำดับที่ 20 นะฮะลิงก์จากอันดับที่ 19 เมื่อกี้คือ conservative cultures กับ liberal cultures นั่นเองครับ conservative แปลว่าอะไรครับเป็นพวกอนุรักษ์นิยมนะครับก็คือยังอนุรักษ์นิยมก็คืออะไรครับอนุรักษ์อะไรเดิมๆไม่ค่อยปรับเปลี่ยนคือชอบอะไรเดิมๆแล้วก็ชอบอะไรที่เป็นแบบนั้นมาตลอดก็ยังจะเป็นรักษาสิ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะ fix กับอะไรหลายๆอย่างในขณะที่ liberal คืออะไรครับอิสระเสรีครับนะฮะอยากจะทำอะไรทำคิดอะไรก็คิดแสดงอะไรออกมาก็แสดงออกมาเนี่ยนะครับมีความคิดสร้างสรรค์สูงนะครับมีความเป็นอิสระมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับทุกอย่างไม่ต้อง fix นะครับไม่ต้องยึดติดกับอะไรเดิมๆนะครับคือพูดง่ายคือจะไปแบบเก่าก็ได้แบบใหม่ก็ได้แบบวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมตะวันตกจะอยู่แบบทันสมัยจะอยู่แบบดั้งเดิมได้หมดครับ liberal นั่นเองครับ ดังนั้นครับขอให้คุณเนี่ยนะครับได้เข้าใจแล้วนะครับว่าวัฒนธรรมคือซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับความคิดแตกต่างความรู้สึกแตกต่างวิถีชีวิตแตกต่างภาษาแตกต่าง มันล้วนแต่มาจาก 20 มิติ 2 ขั้วที่ผมได้พูดไปในเทปที่ผ่านๆมานั่นเองครับขอให้คุณโชคดีมีชัยกับภาษาอังกฤษรวมถึงโชคดีมีชัยกับการเข้าใจวัฒนธรรมตัวเองรวมถึงเข้าใจวัฒนธรรมคนอื่นเพื่อจะได้ปรับตัวให้มีความสุขและความสำเร็จในอนาคตและในปัจจุบันให้เยอะที่สุดนะครับสวัสดีครับ Chris English Top 10 ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต